ค่ะนี่จะเป็นสินค้าเครื่องโกนขนนะคะ ภายในกล่องที่ลูกค้าจะได้รับจะมีเครื่องโกนค่ะ แปรงทำความสะอาดและสายชาร์จค่ะ จะได้ครบทั้ง สาม อย่างนี้เลยค่ะ หากลูกค้าต้องการใช้งานนะคะ เพียงแค่หยิบที่โกนขนมาหลังจากนั้นเปิดฝาออก และเลื่อนขึ้นเลยค่ะ เลื่อนขึ้นเพื่อเปิดเครื่องค่ะ แล้วก็จะมีไฟสีขาวขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาถูวนๆที่ขนได้เลยค่ะ ถูเป็นวงกลมนะคะ หากถูเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ขนจะไม่ออกนะคะ ต้องถูเป็นวงกลม หลังจากถูเป็นวงกลมเสร็จแล้วขนก็จะหายไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วขนที่ขึ้นมาใหม่ก็จะไม่เป็นขนคุดหรือว่าเป็นแข็งๆแน่นอนค่ะลูกค้า ขนขึ้นใหม่ช้าด้วยนะคะ หลังจากใช้แล้วนะคะ ลูกค้าแค่หมุนตรงหัวออกมา หมุนตรงหัวเสร็จแล้วก็ใช้แปรงเพื่อทำความสะอาดได้เลยค่ะ หมุนตรงหัวออกมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้แปรงเพื่อปัดเศษขนออกไปให้หมดเลยค่ะ ปัดแบบนี้เลยค่ะ ปัดออกไปนะคะ ปัดให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ไปสักพักแล้วเครื่องดับหรือว่าใช้งานไม่ได้เนี่ย แปลว่ามีขนติดอยู่นะคะ ใบมีดจะไม่ทำงานค่ะ ปัดออกไปให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำล้างนะคะ ลูกค้าใช้แปรงปัดก็สะอาดออกหมดแล้วค่ะ หลังจากปัดความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าก็นำมาชาร์จแบตได้เลยค่ะ หากแบตใกล้จะหมดนะคะ ไฟจะขึ้นเป็นสีแดง หากแบตเต็มนะคะ ไฟจะดับ ใช่ค่ะ หรือว่าได้รับสินค้าสามารถชาร์จแบตก่อนได้เลยค่ะ ชาร์จแบตเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีก็นำมาใช้ใหม่ได้แล้วนะคะ ไม่แนะนำให้เปียกน้ำนะคะ ลูกค้า